โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel JOKERBOY นะครับ channel JOKERBOY ที่เป็น channel สำรองนะฮะ แล้วก็กลายมาเป็น channel หลักแล้วเนาะ โอเค วันนี้อยู่กันในเกมไคเช่นวินนะฮะ หรือว่าแปะนอนนั่นเองนะคุณผู้ชมนะ ทุน หนึ่งพัน บาท โอ้แปะนอนมาอย่างไวฮะ ผมไปได้ step นี้มาจาก channel อื่นด้วยคุณผู้ชม แต่ว่าขอไม่เอ่ยชื่อ channel แล้วกันเนาะว่า ไปเอามาได้ยังไงนะฮะ เห็นเขาเล่นแบบเออเกมที่มันซื้ออ่ะ จริงๆไม่จำเป็นต้องกดซื้อก็ได้นะคุณผู้ชมนะ เออเราจะเล่นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นการกดมือเอานะคุณผู้ชมฮะ เป็นการแบบกดมือเอาเท่านั้นนะ กดจนเข้านะครับ ถ้าไม่เข้า ก็มีกำไรอ่ะทำกำไรได้ง่ายอยู่ดีนะคุณผู้ชมนะ มาฮะฮะแช่เวทไปก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชม ถ้ามันมามันก็จะมาเองเท่านั้นนะ อย่าไปตื่น อืม วายมาแบบนี้สวยๆครับคุณผู้ชม ตัว J ได้ต่อนะแบบนี้ อืมโอ้โห ได้ A อีก โอ้โห เต็มจอไปที มาได้ไหลแน่นอนคุณผู้ชมดอกนี้พันแปดไปแล้วนะ bet สี่สิบเอง โอ้โห สิ้นสุดที่พันแปดว่ะโอเคฮะ mega win มา หนึ่งพันแปดร้อยสอง บาทนะครับ โอ้หวานเจี๊ยบมากคุณผู้ชม ไปต่อนะ เดี๋ยวถ้าแบบโดดมาสักสี่ห้าพันอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมเล่น bet ร้อยเลยอ่ะแช่ไปก่อนฮะ ยังไงก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะคุณผู้ชมนะ ไม่แนะนำให้เล่นตามเนาะ ถ้าใครอยากเล่นตามก็ผมแปะคอมเมนต์ไว้อยู่ใน description นะฮะ สามารถกดเข้าไปดูได้นะ อืม เคมาแถวแรก โอ้โห ไม่ได้ไหลต่อเลยว่ากดมือคุณผู้ชม scatter เข้าค่อนข้างที่จะยากนะครับ แต่ถ้าแบบมันมานะ เออ มาลอง bet ร้อยเลยเทอร์โบโต้ไปแปดสิบรอบแล้วกันครับอ่ะทุนหนึ่งพันนะคุณผู้ชมทุนหนึ่งพันนะฮะ เออ เมื่อวานก่อนนี้ผมไปลงคลิปนะ เป็นคลิปแบบคลิปเก่า rerun นะคุณผู้ชม ไม่ต้องมาร่วมกิจกรรมนะผมบอกเลย เออ ตอบคำถามเข้ามาผมก็ไม่ตอบอยู่ดีนะครับ เพราะมันเป็นคลิป rerun นะ ผมเสียดายคลิปที่เฉยมันเป็นคลิปโหดนะคุณผู้ชม ทุนร้อยแตกหมื่นอะไรเงี้ย เกมโรม่าเกมมู่หลานอะไรเงี้ย ไม่ต้องมาร่วมกิจกรรมนะครับ ไม่ต้องมาร่วมกิจกรรมนะคุณผู้ชม ไม่ต้องมาร่วมกิจกรรมครับโอ้โหฉาบเต็มหน้าแบบนี้พันเก้ามาอีกแล้วฮะ โอ้โหหวานเจี๊ยบดิครับคุณผู้ชม มาดิ ไหลต่อได้อีกหรือเปล่าโอ้โห scatter มาสามแล้วนะต้องเข้าแล้วแหละดอกนี้ ฮึบโอ้มาเฉยคุณผู้ชมฮะดอกนี้มาเฉยเลยว่า มาเฉยเลยนะเออนึกว่าแบบจะไม่เข้าซะแล้ว มาได้อีกหรือเปล่าเป็นสิบรอบไปโอ้โห สิบรอบมานะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวขอหมุนสัก ขอเพิ่มตัวคูณอ่ะสิบหกก็ยังแบบกำลังดีเลยนะคุณผู้ชมนะสิบหกกำลังดีนะครับ แต่ถ้าแบบจะดีกว่านี้ก็คือยี่สิบไปเลยอ่ะยี่สิบตันทั้งคู่นะแต่ว่า เดี๋ยวไม่ได้เล่นคุณผู้ชมอย่าไปโลภนะฮะอย่าไปโลภนะค่อนข้างที่จะแบบ เออรอบหมุนเยอะก็จริงแต่ว่าโอกาสที่จะได้เล่นนี่ก็น้อยนะครับ อ่าไม่คุ้มเสี่ยงนะคุณผู้ชมไม่คุ้มเสี่ยงนะสิบหกรอบกำลังดีฮะ โอเคสิบหกมาละไปเลยแล้วกันครับ คูณสิบหกเบ็ดร้อยเนี่ยโอ้โหหวานเจี๊ยบนะคุณผู้ชม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาทดอกนี้อืมมาอีกหนึ่งร้อยหกสิบ มาอีก สามพันแปดร้อยสี่สิบ โอ้โหสุดจัดนะคุณผู้ชมดอกนี้ โอ้โหขอแคปภาพไปขึ้นแบบเป็นภาพหน้าปกก่อนแล้วกันนะ ห้าพันสองร้อยแปดสิบห้า ดอกนี้สวยๆเลยนะน่าจะแบบไปต่อได้อีกเยอะครับ โอ้โห ห้ารอบสุดท้ายคุณผู้ชมมาอีกสี่ร้อยแปดสิบ คือถ้าแบบตัวแพงมาสักสี่แถวอะไรเงี้ยโอ้โหโดดมาดอกละพันดอกละพันนะคุณผู้ชมนะ แบบนี้ก็ พูดจริงๆอ่ะจบจากฟรีสปินรอบนี้สามารถเลิกได้เลยนะแต่ว่าผมขอไปต่อแล้วกันว่ะเข้าอีกหรือเปล่ามาเพิ่มรอบหมุนหน่อย ยังได้ลุ้นอีกครับคุณผู้ชม มาเพิ่มแปดรอบหมุนนี้บันเทิงแน่นอน ไปเข้านะฮะ โอ้ โอ้สวยๆมาได้ลุ้นต่ออีกแล้วนะคุณผู้ชมนะมาสามตัวโคตรถี่นะครับ อ๋อ เข้าหรือเปล่าฮะ โอ้เหมือนกระโหลกมันล่อเฉยๆนะคุณผู้ชมนะ อ่ะคงจะจบที่ อืม ไปต่อที่อีกไหมอ่ะ ออกจากเนี้ยเดี๋ยวเล่นเบ็ดสูงกว่านี้ดูคุณผู้ชมเผื่อเข้านะครับมา ฟรีสปินรอบนี้บวกมาทั้งสิ้น เก้าพันสองร้อย นะถือว่าคุ้มนะครับ ไม่ต้องเสียเงินซื้อนะคุณผู้ชม หมื่นสอง มาแล้วอ่ะ อ่า ขอสองหมื่นไปคุณผู้ชมขอสองหมื่นแล้วกันนะสองหมื่นนี่เลิกเลยอ่ะ มา up bet นะจังหวะนี้ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบเก้าบาทขาดอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นิดๆนะฮะขาดอยู่ เจ็ดพัน นิดๆใส่ bet ตันเลยคุณผู้ชม bet สี่ร้อยนะครับไป turbo auto ไปฮะหนึ่งพันรอบ นะถ้าแบบไหลมาคอมสองคอมสามก็มีโอกาสไปแล้วนะคุณผู้ชมนะมีโอกาสขึ้น สองหมื่น แล้วนะ bet สูงขนาดนี้ สิงโตโอ้โหถ้าสิงโตลงตัวแรกนี่บันเทิงแน่นอนฮะโอ้โห หัวสิงโตก็ไม่มานะครับ ขอไหลมาลูก สิบโอ้ชาบสิบต้องเข้านะดอกนี้โอ้โหสุดซอยคุณผู้ชม ถึงพอดีฮะแบบนี้ เฮ้ยไม่ใช่ดิขาดอีกห้าพันนะผมนึกว่ามันยังไม่บวกให้เว้ย นิดเดียวนะคุณผู้ชม อึดใจเดียวนั้นโอ้โหเอมาเต็มเครื่องแบบนี้เลิกครับคุณผู้ชมดอกนี้เลิกแน่นอนโอ้มาเอาจนถึงนะฮะบอกเลยว่าได้จนถึงนะครับแบบนี้ โอเคครับคุณผู้ชม สองหมื่น มาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ